สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ คุณกับเค้ายังใจตรงกันอยู่ไหม มาเช็คพลังงานคุณกับเขานะคะ สองคนยังใจตรงกันอยู่หรือเปล่าเอ่ย อืม โอเค <laughs> พลังงานของคุณกับเขานะ คือฝั่งหนึ่งอ่ะ เขาอ่ะ มีแนวโน้มว่าเขาจะมาง้อคุณเร็วๆนี้นะ คือ คุณอาจจะได้รับข้อความหรือโทรศัพท์ หรือเขาอาจจะโผล่มาหาคุณแบบ แบบเซอร์ไพรส์อ่ะ อืม แบบรวดเร็วมากๆด้วยนะคะ อาจจะเร็วๆนี้หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วคุณก็คือตอนนี้ผู้อ่านรู้สึกว่าคุณอะคิดว่าเขามีคนอื่น คุณคิดว่าเขาเขาแบบไปทำตัวเจ้าชู้หรือกำลังมีคนอื่น เขาคงคุยกับคนอื่นอยู่แล้วเขาก็ไม่สนใจคุณ คือคุณกำลังกำลังอยู่ในความทุกข์ระทม กำลังแบบเศร้ากำลังเศร้าใจ กำลังแบบเจ็บปวด เพราะคุณคิดว่าเขาไม่สนใจคุณหรอก เออ เขาคงแบบไปลันลาอยู่กับคนอื่นแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่ดีๆ วันดีคืนดีอะเดี๋ยวเขาอะจะติดต่อคุณกลับมา ติดต่อมาแบบ แบบคุณไม่ทันตั้งตัว ติดต่อมาแบบเซอร์ไพรส์มากๆเลย ติดต่อมาเพื่ออะไร เพื่อมาของ้อ มาขอคืนดีนะคะอ่ะขอดูหน่อยว่า ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้ มันเป็นยังไง โอเค เอ่อ ทั้งความรู้สึกของคุณกับเขาอะนะ เอาจริงๆอะความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่ผู้อ่านว่ามันตัดกันยากนะ มันตัดกันยากแบบ อืม จริงๆมันมีความความผูกพันหรือว่ามันมีความมั่นคงอยู่ในนี้ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้หวือหวา ไม่ได้แบบมีความสุขราบรื่น เอ่อ ไม่ได้สุข ไม่ได้ราบรื่นแบบ หวานฉ่ำอะไรขนาดนั้นน่ะ มันก็มี มีขรุขระ มีเย็นชาใส่กันบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าทั้งคุณทั้งเขาอ่ะ ต่างมีความรู้สึกที่ดีให้กัน มีความห่วงใยกันอยู่ด้วย แล้วก็ ตัวเขาเองเขาชอบคุณมากๆนะคะ เขา เขาชอบคุณมากๆเลยแหละ แล้วก็รู้สึกว่าเขาพออกพอใจคุณ เขาถูกใจคุณในหลายๆอย่าง ในหลายๆสิ่งที่ ที่เป็นคุณ ทั้งอาจจะเป็นรูปร่างหน้าตาลักษณะนิสัยหรือทัศนคติ เอ่อ การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆเนี่ย มัน มันอาจจะมีหลายๆอย่างที่ ที่มันโอเค มันเข้ากันกับเขาได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็รู้สึกว่าชอบ หรือต่อให้มันไม่ตรงกัน ไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกัน หรือทัศนคติ หรือความคิดอะไรบางอย่างที่ไม่ตรงกัน แต่เขาก็ชอบ ชอบความคิดของคุณ ชอบไลฟ์สไตล์ของคุณอะไรอย่างเงี้ย เช่นสมมุติว่า เอ่อ ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ active ทำนู่นทำนี่มากมาย แต่ว่าตัวคุณอาจจะเป็นแบบ lazy แบบว่า เอ่อ ชอบอยู่นิ่งๆ ชอบชีวิตแนวแบบ เอ่อ slow life อะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าความแตกต่างเนี้ยมันมีผลอะไรกับเขาไหม ความจริงอ่ะ เขาชอบ เขาชอบที่คุณเป็นแบบนี้ เขาชอบ เขารู้สึกว่า เออ จริงๆอ่ะ คุณดูแบบใช้ชีวิตมีความสุขนะ อันนี้สมมุตินะ หรือบางทีอ่ะ เขาอาจจะเป็นคน slow life แล้วคุณเป็นคน active ก็ได้ มันอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ ก็แต่ว่ามันมีความแตกต่าง ก็จริงแต่ว่าเขาชอบในแบบที่คุณเป็น อืม ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหนก็ตามทีมันถูกใจเขานะคะ เออ ทีนี้เนี่ยฝั่งคุณอ่ะ คุณเองก็ เรียกว่ารักเขาเลยแหละ เออ คุณก็รักเขาแบบ เอาจริงๆ คุณรู้สึกจริงจังกับคนคนนี้มาก ผู้อ่านว่าคุณจริงจังกับคนคนนี้มาก ถึงได้บอกว่ามันน่าจะเป็นความรัก เพราะคุณน่ะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เห็นไหมว่าคุณจะคิดว่าเขามีคนอื่น คุณจะเจ็บปวดเพราะเขาแค่ไหน คุณจะเศร้าใจเพราะเขาแค่ไหน แต่ถ้าเดี๋ยวเขามาง้ออ่ะ ผู้อ่านว่าคุณก็ใจอ่อนแล้วคุณน่ะ พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับเขาได้ทุกเมื่อ คุณแบบ พร้อมลุยอ่ะ อืม ประมาณว่า พร้อมจะหอบหิ้วกระเป๋าตามเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ขอแค่เขาเอ่ยปาก คุณในสายตาคุณนะเขาไม่ใช่คนอื่นคนไกล เขาเป็นเหมือนคนในครอบครัวของคุณแล้ว เป็นคนที่คุณมองว่า ไม่ใช่คนนอกสำหรับคุณ คุณให้อภิสิทธิ์เขา คุณให้ความสำคัญกับเขามากๆ ฝั่งคุณเป็นสิบเหรียญ ฝั่งเขาเป็นเก้าเหรียญ ความจริงมันก็ไม่ต่างกัน เพียงแต่ว่าไพ่ในสำรับเนี่ย มันมีเก้าเหรียญหนึ่งใบ มันมีสิบเหรียญหนึ่งใบ ไม่แน่นะ ถ้าเกิดว่ามันมีสิบเหรียญสองใบเนี่ย คุณกับเขาอาจจะได้เท่ากันก็ได้ อาจจะได้แบบสิบกับสิบอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าเก้ากับสิบอะมันก็ไม่ได้แบบห่างกันมากใช่ไหมล่ะ เห็นไหมความรู้สึกที่คุณกับเขามีอะ จริงๆมันไม่ต่างกันมากนะคะ แสดงว่าใจของคุณสองคนเนี่ย เอาจริงๆแล้วมันยังตรงกันอยู่ มันยังตรงกันอยู่ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องผิดใจกันบ้าง เข้าใจกันผิดบ้างอะไรอย่างนี้ เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์น่ะ มันค่อนข้างหนักแน่นอยู่นะ มันค่อนข้างหนักแน่น เพียงแต่ว่าผู้อ่านรู้สึกว่ามันมีความ ตึงใส่กันน่ะ เออ อาจจะแบบไม่ได้เปิดใจ ไม่ได้เผยใจกันแบบเต็มที่ ยังมีกักกักอะไรกันอยู่ ยังมีวางฟอร์มกันอยู่ อืม โอเค ไหนขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ Success. Listen to your institution. Stay optimistic about your love life. Chemistry นี่ไง เหมือนที่ผู้อ่านบอกไปอ่ะ คุณกับเขาอ่ะ มันมีอะไรที่แบบ ดึงดูดกัน คือคุณ ความเป็นคุณอ่ะ เขาชอบ เขาชอบในสิ่งที่คุณเป็น จะแบบไหน จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ จะแตกต่างอะไรก็แล้วแต่ แต่เขาชอบ มันมีเคมีบางอย่างที่มันเข้ากันได้ เออ เข้ากันได้แบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วทีนี้ไพ่อยากจะบอกคุณว่าให้คุณเนี่ย เออมองในแง่บวกเข้าไว้นะคะ อย่า อย่าคิดในแง่ลบ อย่าคิดในแง่ร้ายนะคะ เพราะว่า พลังงานตอนแรกของคุณเนี่ยมันออกมาประมาณว่าคุณน่าจะคิดในแง่ในแง่ที่ไม่ดี ในแง่ negative อาจจะคิดว่าเขามีคนอื่น อาจจะคิดว่าเขาเจ้าชู้เขาทิ้งคุณไปแน่แล้วเขาไม่สนใจคุณ คุณได้สามดาบอะความรู้สึกของคุณ พลังงานของคุณในตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ก็เลยอยากจะแนะนำคุณว่า ให้คิดบวกเข้าไว้นะ เออเชื่อมั่นในความในความคิดในความรู้สึกของคุณ เพราะบางคนเนี่ยมีเซนส์นะคะ ความคิดความรู้สึกลึกๆของคุณนะคุณอาจจะรู้อยู่แล้วว่า คนนี้แหละเป็นคนที่ใช่ คนนี้แหละเดี๋ยวยังไงเขาก็กลับมา เขาไม่ได้ไปมีคนอื่น เขาไม่ได้รักคนอื่นหรอก ยังไงเขาก็เลือกคุณอะไรอย่างเงี้ย บางคนรู้สึกได้ บางคนรู้สึกรับรู้ได้ แต่ว่าก็อาจจะยังมีไม่แน่ใจในตัวเอง อาจจะคิดว่า เอ๊ะ หรือเราคิดไปเอง หรือเราเข้าข้างตัวเองนะ อะไรแบบเนี้ย ซึ่งลองฟังเสียงในหัวใจของคุณดูนะคะ บางทีเนี่ย ความรู้สึกลึกๆของคุณอ่ะ มันจะเป็นตัวบอกคุณเอง อืม success ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูง มีโอกาสที่จะได้ลงเอยได้แบบรักกันแบบยืนยาวมั่นคงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เออมันอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง มีผิดใจ มีไม่เข้าใจกันบ้างแหละ เป็นธรรมดานะคะ ก็ลองปรับตัวปรับใจ ลองหันหน้าคุยกันนะคะ อะไรที่ให้อภัยได้ก็ให้อภัย แต่ก็ถามใจตัวเองก่อนนะคะ ว่าอยากจะให้อภัยเขาไหม คุณยังรักเขาอยู่ไหม คุณยังต้องการเขาอยู่ไหม ถ้าคุณยังต้องการเขาอยู่ คุณยังพร้อมที่จะให้อภัย พร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับเขา ก็ให้อภัยเขาไปเถอะเนาะ อืม เดี๋ยวเขาก็คงมาง้อคุณนะ เพราะว่าไพ่มันบอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะ จะมาแบบเซอร์ไพรส์ด้วยนะ แบบไม่ทันตั้งตัวด้วย อืม โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ